สวัสดีครับ วันนี้เราก็มีเรื่องราวดีๆ มามอบให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับ ยิ่งลักษณ์ห่วงคนไทย มอบอุปกรณ์การแพทย์ให้โรงพยาบาลสันกำแพง และโรงพยาบาลรามาธิบดี เพื่อสู้โควิด เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวดีๆนะครับ ที่ต้องขอชื่นชม เมื่อนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตร ได้เล็งเห็นถึงความสำคัญในวิกฤตโควิด สิบเก้า ครั้งนี้ จึงได้มอบอุปกรณ์ทางการแพทย์ ช่วยเหลือโรงพยาบาลสันกำแพง และโรงพยาบาลรามาธิบดี เพื่อสู้โควิด นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตร ได้โพสต์ผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัวว่า ดิฉันติดตามข่าวสารจากเมืองไทยอย่างต่อเนื่อง ด้วยใจยังผูกพัน และคอยเป็นห่วงพี่น้องคนไทยทุกคนเสมอค่ะ โดยเฉพาะการรักษาพยาบาลผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ซึ่งขณะนี้บุคลากรทางการแพทย์ ซึ่งเป็นด่านหน้าของเรายังขาดแคลนอุปกรณ์ในการดูแลผู้ป่วย และรับมือกับเชื้อไวรัสนี้ ดิฉันก็ขอเป็นส่วนหนึ่งที่จะช่วยเสริมอุปกรณ์ที่ช่วยป้องกันเชื้อและประสิทธิภาพในการดูแลรักษาผู้ป่วยให้ดียิ่งขึ้นค่ะ วันนี้จึงขอให้ตัวแทนมอบชุด พี พี อี หน้ากากอนามัย เอ็น เก้าสิบห้า และหน้ากากอนามัย โดยขอส่งเป็นตัวแทนมอบให้โรงพยาบาลสันกำแพงจังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งเป็นจังหวัดบ้านเกิดของตน พอทราบว่าทางจังหวัดเชียงใหม่ และสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่ กำหนดให้โรงพยาบาลสันกำแพง เป็นศูนย์ดูแลผู้ป่วยโควิดที่มีอาการไม่รุนแรง วันนี้จึงได้ขอให้ตัวแทนไปมอบชุด พี พี อี หน้ากากอนามัย เอ็น เก้าสิบห้า และหน้ากากอนามัยให้กับโรงพยาบาล โดยที่จังหวัดเชียงใหม่ ได้ขอให้ท่านสสจักรพล ตั้งสุทธิธรรม เป็นตัวแทนมอบให้กับโรงพยาบาลสันกำแพงจังหวัดเชียงใหม่ จังหวัดบ้านเกิดของดิฉันค่ะ เพราะทราบว่าทางจังหวัดและสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่ กำหนดให้โรงพยาบาลสันกำแพง เป็นศูนย์ดูแลผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ที่มีอาการไม่รุนแรง นอกจากนี้ยังได้ให้ทีมงานนำอุปกรณ์ไปมอบให้กับคุณหมอที่โรงพยาบาลรามาธิบดี ซึ่งเป็นหนึ่งในอีกหลายโรงพยาบาลที่รับรักษาผู้ป่วยโรคโควิด สิบเก้า อีกด้วยค่ะ ดิฉันหวังว่าอุปกรณ์ที่มอบให้นั้นจะช่วยให้แพทย์ พยาบาล และบุคลากรที่เกี่ยวข้องคลายความกังวลกับภาวะการขาดแคลนอุปกรณ์ได้บ้างไม่มากก็น้อยค่ะ และต้องขอขอบคุณคณะบุคลากรทางการแพทย์ทุกท่าน ทั้งที่อยู่ในสถานพยาบาล รวมถึงเจ้าหน้าที่อสมที่ลงพื้นที่ตรวจตามบ้านเรือนของประชาชน รวมถึงเจ้าหน้าที่ที่คอยเป็นส่วนสนับสนุนอีกหลายหน่วยงานด้วยค่ะ ในห้วงเวลานี้ น้ำใจแม้เพียงคนละเล็กคนละน้อย เมื่อรวมกันเข้าก็จะกลายเป็นพลังที่ยิ่งใหญ่ สามารถสร้างการเปลี่ยนแปลงให้กับสังคมได้ และเราจะผ่านวิกฤตครั้งนี้ไปด้วยกัน และเราจะคอยเป็นกำลังใจให้กันและกันค่ะ และสุดท้ายนี้นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากข่าวสดออนไลน์ ทุกคนมีความคิดเห็นอย่างไร อย่าลืมแสดงความคิดเห็นกันได้ที่ใต้คลิปนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญ อย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ